สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะย้ายต้นกล้าของเราลงกระถางนะคะ ครบ1สัปดาห์นะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเรานะคะ ผักสลัดของเรานะคะ อายุ 28 วันแล้ว เราก็จะทำการ พรวนดินใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้นะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ พอมันไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ มันก็จะ ยืดแล้วก็เอียงนิดนึงนะคะ เราก็จะทำการ หมุนกระถางนะคะ เพื่อสลับกันนะ พอวันนี้มันเอียงไปอีกทางนึงใช่ไหมคะ เราก็หมุนกระถางมาอีกทางนึงนะคะ มันก็เลยจะ ดูเอียงๆแบบนี้นะคะ พอดีว่า เราหันไปอีกทางนึงทีนี้เราก็จะมาพรวนดินกันนะคะ พรวนดินแบบนี้เลย อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็คือถือกล้องมือนึงนะ แล้วก็ทำมือนึง ก็อาจจะดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทำให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พรวนดินเราก็ใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปที่ดินแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องทำแรงขนาดนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ถนัดเดี๋ยวรากอาจจะขาดได้นะคะ แต่ตอนนี้คือรากเขาอาจจะยังไม่ได้เดินเต็มกระถางเนาะ เพราะเพิ่งย้ายได้แค่1อาทิตย์นะคะ มันก็จะยังพอจิ้มอย่างนี้ได้อยู่นะคะ ก็บ้านเพื่อนๆตอนนี้คือ ฝนยังตกกันอยู่ไหมคะ มีแดดหรือเปล่า ของที่บ้านเนี่ยยังมีฝนอยู่นะคะ แต่ว่า ก็จะมีแดดร้อนเหมือนกันนะคะ แดดแรงมากเหมือนกัน
ฉีดต้นผัก ฉีดต้นไม้ให้ยายหน่อย
แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำให้ช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ดูแลเองเนาะ ไม่ได้อยู่บ้าน ก็แค่พอ เอากระถางนะคะ ออกโดนรับแดดบ้างช่วงครึ่งวันเช้านะคะ พอเย็นๆมามันก็เริ่มครึ้มแล้ว แล้วก็น้ำก็ไม่ได้ลดให้นะคะ ลดแค่เช้าเย็นเท่านั้นเองนะคะ เราก็ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
เร็วๆลูกมาก่อนมาฉีดให้แม่ก่อนเลยลูก
กรีนโอ๊กเราก็จะแบบ ใบก็จะยาวๆนิดนึงนะ เพราะว่าเขาเอียงหาแสงแดดนะคะ ก็พรวนดินก่อน
พอดีต้นไม้กูช้ำหมดเลยพอดีเลย
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกต้นเลย แล้วก็อย่างปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยนี่คือที่บ้านเนี่ย ที่เคยบอกเพื่อนๆไป เราจะใช้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพราะว่าถ้าปุ๋ยคอกเนี่ย บางที พืชก็อาจจะยังเอาไป ใช้เลยไม่ได้นะคะ ถ้าใช้ปุ๋ยหมักก็ง่ายหน่อย ใส่ไปเลยค่ะ1กำมือนะคะ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ใส่1กำมือ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะ อย่างที่ทำอยู่เนี่ย ถือกล้องมือหนึ่งแล้วทำอย่างเงี้ยมือหนึ่งไม่ถนัดนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ช้อนแกงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใช้ช้อนแกงก็จะใช้4ช้อนแกงนะคะ แต่นี่เราก็ง่ายๆ1กำมือเลย บางครั้งก็กำไม่เท่ากันนะ ต้นก็เลยอาจจะได้ปุ๋ยไม่เท่ากันบ้างนะคะ อันนี้ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักมูลเป็ด ใช้ จากที่ร้านคุณหมูอ้วนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสะดวกดีนะคะ ก็เลยโอเค ใช้มาตลอด ผักก็โตงามดีค่ะ แล้วก็เราจะใส่ครั้งนี้นะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ พอเราใส่ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการ รดน้ำ แต่ก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะ เรายังไม่รดตอนนี้ พอดีว่าเราจะรอรดทีเดียวเนาะ เดี๋ยวพื้นมันเปียก เดี๋ยวดินส่วนอื่นมันเปียกนะคะ เราจะย้ายผักอื่นๆลงกระถางนะ เรามีต้นกล้าล็อตใหม่ด้วย เราก็จะย้ายต้นกล้าล็อตใหม่ลงกระถางนะคะ ก็ให้ดูก่อนประมาณนี้นะคะทุกคน รอบนี้ปลูก มี4ชนิดนะ มี green oak red oak green cos แล้วก็ butterhead นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำหมักก็ใส่น้ำหมักได้ อันนี้ kale นะคะ เราใส่ทั้งหมด2กำมือเลยนะ ปุ๋ย เพราะว่ามันเป็นกระถาง10นิ้วเนาะ ใส่2กำมือ แต่เคลไม่ได้ใส่บ่อยค่ะ 2สัปดาห์ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ แต่ใส่2กำมือ แล้วก็ใบด้านล่างอ่ะ ที่มันไม่ค่อยสวยเหลืองๆ ก็เริ่มเด็ดทิ้งออกก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่แย่งอาหารตัวอื่น ส่วนนี้เป็นที่บอก ต้นกล้าล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการย้าย ล็อตนี้นะคะ ใส่กระถางเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องหาพื้นที่ก่อน เดี๋ยวไม่รู้จะมีพื้นที่ปลูกเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเพาะเยอะค่ะ เพาะเยอะแล้วเหลือ ส่วนดินนะคะ อันนี้เป็นดินที่เราเอามาผสมเองนะคะ รอบนี้มีปุ๋ยแล้ว ก็อย่างสารอาหารรอบที่แล้วมันยังไม่หมดเนาะ เราก็เลย ไม่ใช่ไม่หมด สารอาหารรอบที่แล้วยังพอได้อยู่ เราก็ใช้ดินนะคะ ทั้งหมด4กระถางนะ อันนี้เราใช้ดิน4กระถางกับปุ๋ยหมัก1กระถางนะ ใช้เป็นปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้นะคะ เพราะมันจะเข้มข้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะ ให้ดู ดินของเราแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ